มีคนเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตอบว่าชอบสีดำพี่อาร์ต
อืม เฮ้ย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดตู้ของคนคนนั้นไปเนี่ย สีดำที่ตอบว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอ่ะบนโลกอ่ะจะเพิ่มเป็นถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าของเขาเนี่ย
มีแต่สีดำใช่ไหม
ถูกต้องพี่อาร์ต
เฮ้ย
วันนี้เราเลยมาอัปเดตสีรองเท้ากัน รองเท้าสีดำเนี่ย
อุ้ย
เราขนมาด้วยกัน สาม แบรนด์ เปิดมาเลย Evo เอส แอล
อุ้ย ของต้องสีดำส้ม
ใช่
ของพี่สีเทาเขียว
โอ้โห ตัวนี้ก็อัปเดตมาให้ของเดือนนี้ใครที่อยากจะจับจองก็จัดกันได้
อ่า
ต่อมา Nike พี่อาร์ต Nike ตัวนี้ออกมาเป็น
ครับ
All Black
โห เอาจริงๆของต้องถือคือ
Pegasus สี่สิบเอ็ด พี่
อ่า ของพี่ Vomero Plus นะครับ All Black เหมือนกัน เลย
All Black คนที่แต่งตัวแนวโทนดำหรือแนว cargo แนวแต่ง
อืม
oversize
Techwear
ถูกต้อง ตัวนี้ไปได้เพราะว่าส้นสูงมาก
อ่าตัวนี้ ครับผม
ส่วนผมก็เน้นใช้ทั่วไปได้หมด
อ่า
ต่อมาพี่อาร์ตแบรนด์สุดท้ายผมมีผู้บริหารมานำเสนอ
ครับ หุย อืม
On CloudSurfer Max
ว้าว
ตัวนี้สูงใหญ่แล้วก็ใส่แล้วดูมีคลาส
ดูหรู
ถูกต้อง
อืม
อ่า ก็จะออกมาเป็นสีดำแล้วก็มีลายปลุกๆตรงนี้
นี่สวยงาม
เพิ่มความเป็นเทคโนโลยีมากขึ้น
ครับผม
อ่า อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราอัปเดตกันในเดือนนี้
ครับ
เข้าแล้วที่ Supersports นะครับก็ไปลองกันได้
ครับ สนใจก็ไปซื้อได้เลย